สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับไอ้หนุ่มโคกลานครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปโดนเนาะพี่น้อง กะสิมารีวิวครับ นี่ เพิ่นว่าเอาไว้ถากหญ้าในร่องมันครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งว่า มันสิได้ผลบ่หรือมันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าก็เห็นในหลายๆคลิปที่อั่นพวกพี่ๆเพิ่นเอาลงอยู่ครับ ก็เบิ่งจากเพิ่นมาแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ผล แต่ว่าส่วนหลายของเพิ่นมันเป็นใบแปดนิ้วใบของไอ้หนุ่มโคกลานซื้อมานี่ มันสิเป็นใบหกนิ้วครับเนี่ย มันสิเป็นใบอันขดลวดนี่แหละครับพี่น้อง มันสิดีตัดหญ้าในร่องมันก็คือหญ้าอ่อนๆหญ้าพวกหญ้าอ่อนหญ้าแก่เด้อ มันสิเป็นคล้ายๆกับข้าวเสียหญ้านะพี่น้อง ตามที่ไปเบิ่งมา บาดที่นี่ใบตัวนี้เขาก็สิเปลี่ยนออกนะครับทำการเปลี่ยนออก ไปบาดนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับว่ามันสิใช้ได้จริงบ่ หญ้าทั้งด้านหลังไอ้หนุ่มโคกลานนี่แหละก็สิเป็นหญ้าแก่ได้จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าป่ามันบ่บ่ได้มาดูแลโดนครับ ค่าหยังค่ายากนำบัน รถไถ <laughs> ไถให้ไถหน้าบ้านเขาอยู่พี่น้อง เนี่ยครับ ใบ มันเป็นปกติแล้วมันเป็นใบคัดอัน พื้นปูน พวกที่มันเป็นคราบตะไคร่พวกอัน อันนั้นนะครับทำความสะอาดนะ แต่ว่าบานนี้โคตรลวดจังซี่ผมคิดว่าถ้าเอามาถากหญ้าน่าสิใช้ดีครับ ที่ผมบ่เอาหน้าแปดนิ้วมานี่ก็คือว่าเครื่องตัดหญ้าของผมมันเป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะผมย่านรอบมันบ่ถึงครับย่านกำลังมันบ่ถึงผมก็เลยเอาใบ นี่หกนิ้วนี่มาแทน ไปครับไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปลุ้นกันว่ามันสิเป็นจังไดถ้าได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่ อุปกรณ์บ่หลายครับ อันตัวนี้ก็ถือๆครับ ประมาณจักบาทบุละจำบ่ได้ผมซื้อใน Lazada มา กับเครื่องตัดหญ้าอุปกรณ์ก็บ่ได้หลายครับอาจสิบ่มีรถไถรถอีแต๊กรถหยังคือเพิ่น เฮาก็ใช้พวกนี้ถากหญ้าก็ได้ถ้าเฮาเกิดมาเฮาจ้างคนมายกล่องเฮ็ดหยังให้ ไปไปเบิ่งกันครับไปลุ้นกัน ใส่ตัวครอบนี่บ่ได้เด้อ อ๋อ มันจะใส่ได้เฉพาะตัวนี้ครับ ฝากจานครอบนี่จะใส่บ่ได้ครับเนี่ย จะใส่ได้เฉพาะอัน แหวนตัวนี้ครับแหวนร่องตัวนี้ แล้วก็กับน็อตเข้าไปเลยครับมันจะพอดีกัน จะใส่ฝาครอบบ่ได้ เพราะว่าตัวนี้จานตัวนี้เป็นนูนๆลงมันเป็นมันเป็นงุ่มๆลงครับ แน่นครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องย่านว่าสิรุดครับ เพียงแต่เราเอาเอากาดตัวนี้ออกก็ซื้อ กาดตัวนี้ก็สิเป็นตัวบัง เป็นบังกันนี่ครับครอบ มันจะครอบใบตัดหญ้าพวกสีใบนะ เพื่อบ่ให้มีช่องว่างครับ ลุกหยังเนาะ ใช้ได้ที่เก่าครับ ใช้ได้ครับ นี่ครับ ออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ สะอาดดีอยู่ ตรงบริเวณ บริเวณร่องบริเวณหมู่นี้เขาก็เอาเครื่องนี่แกงๆไปครับ แกงๆผ่านไปก็ได้ ก็ดีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับดีกว่าเราใช้ สารเคมีเนาะบางคนก็บ่อยากใช้ครับมีอาการแพ้คือว่าหั่นน่ะ ครับ คันเรา คันเราถากแบบเดินหน้า ถากแบบเดินหน้าจั่งซี้นะพี่น้อง เดินหน้าไปเรื่อยนี่จะบ่ร่อนดีปานใดครับ แต่ว่าคันแต่ว่าคันเราถากแบบถอยหลังนี่ ถากแบบถอยหลังมันจะร่อนครับเนี่ย มันจะเคี่ยงเข้ากัน อันนี้หญ้า หญ้าหญ้าให้ไอ้หนุ่มโคกลานเนี่ยมันมันค่อนข้างที่แก่แล้วครับ มันต้องถากถอยหลัง <laughs> ครับถ้าเขาถากแบบ ถอยขึ้นข้างหลังสิ รู้สึกว่ามันมันจะหล่อนก็กันพี่น้องมันจะหล่อนมันจะมันจะ มันจะแบบว่าหญ้ามันออกดีก็กันครับ แล้วก็อย่าปล่อยให้หญ้าแก่ถึงขนาดนี้ครับ รุ่นออกดอกจังซี่เรา หากมันเหนียวครับมันมันบ่ค่อยอยากหลุด ต้องแบบว่าหญ้าอ่อนๆ หญ้าน้อยๆประมาณต้นจังซี่ เพิ่งขึ้นใหม่ๆครับเฮาฟ้าวมาเฮ็ดมามาเฮ็ดมันเลย เนี่ยหญ้าซุ่มจังซี่มันสิออกยากจังหน่อยครับคือหากมัน รากรากของมันนะ รากของมันนะเริ่มเริ่มลายแล้วครับ นี่ มันเริ่มลายเติบแล้ว แต่ว่ากะถากได้ครับ ครับ นี่ครับผลงานของการถากขึ้นหลังครับ ก็ร่องก็สะอาดดีครับ การคู่มัน สะอาดดีครับ จากงานหนาๆสิแล้วพี่น้องเนี่ยงานหนาๆสิเลยครับเนี่ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ แบบ เราบ่ต้องใส่สารเคมีเนาะ กันถากมือนึงก็สิได้หลายเติบอยู่ แต่ผู้เพิ่นเก่งครับแต่ว่าไอ้หนุ่มโคกลานก็ นี่เพิ่งหัวกระจับครั้งแรกก็มารีวิวเลย ก็ถือว่าใช้ได้ครับก็สะอาดดีครับ เบิ่งมาฮอดตอนนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ไอ้หนุ่มโคกลานนำแหน่ครับ ที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป มานี้ก็สิได้นะครับ ลงไปไล่อีกหลายไร่ครับ คอยเก็บไปก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับใบ แต่ว่าตัวนี้มันอยากน้อยครับ มันอยากน้อยมันพอดีกับแห้งเครื่องครับบ่ได้เร่งหลาย เร่งเบาๆ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้บ่มักใส่สารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็ถือว่า สะอาดใช้ได้อยู่เด้อครับ แต่ว่าต้องต้องถากขึ้นหลังครับ ของไอ้หนุ่มโคกลานมันหญ้ามันเริ่มแก่แล้ว แต่ว่าเราต้องถากขึ้นถอยขึ้นถอยขึ้นถอยขึ้นนะครับ ก็จะเร็วกว่าแล้วก็เบาแรงกว่าเราเอาใส่จอบใส่หยังมาถากเนาะพี่น้อง คันหญ้าขนาดนี้แล้วก็ จอบถากบ่ไหวแล้วครับ สำหรับผู้เฮ็ดน้อยๆผู้เพิ่นเฮ็ดหลายเพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นก็ใช้รถอีแต๊กใช้อิหยัง ขีดกบร่องไป เดี๋ยวปีหน้าก็สิลองใช้คือกันกับเพิ่นครับ หางบก่อน หางบซื้ออั่น ล้ออีแต๊ก อ่ะเบิ่งมาฮอดตอนนี้อย่าลืมกดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ นี่มีสิ่งดีๆอิหยังสินำมาฝากอีกนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ไอ้หนุ่มโคกลานก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ